สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่สาขาพระประแดงนะครับรหัสพนักงานนะครับ 002172388 นะครับก็วันนี้นะครับนำรถยนต์ Ford Ranger รุ่น XLS นะครับมารีวิวชุดแต่งให้เพื่อนได้ชมกันว่า จะหล่อจะเท่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับคันนี้นะครับมีการใส่สกู๊ปนะครับ เป็นทรงฟิตนะครับก็จะทำสีดำเงานะครับสีเดียวตัวรถนะตัดกับสีแดงด้านข้างนะครับแล้วก็จะมี สีดำด้านนะครับ เพื่อเล่นมิติให้กับตัวรถนะครับดูรถมีมิติดูรถใหญ่ขึ้นนะครับบึกบึนขึ้นนะครับอะคริลิกด้านหน้านะครับคำว่า Ranger นะครับ ทำสีแดงนะคันลูกค้าก็จะคุมโทนนะครับสีดำแดงนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับอักษร FORD นะครับเลือกเป็น ตัวสีดำตัดสีแดงนะครับแล้วก็จะมีไฟ LED 3 จุดนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะเอา สีขาวหรือสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวของกันชนหน้านะครับถูกเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกันชนหน้าของ Outlander นะครับกันชนหน้าเหล็กนะตัวนี้ก็ ติดไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับเพิ่มนะครับเป็นสีดวงแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวด้านล่างนะครับจะใส่กันแข้งนะครับเป็นของ Outlander เหมือนกันนะครับสีแดงแบบนี้นะครับหูลาก2ฝั่งนะครับเป็นสีแดง ก็ต้องบอกว่าคุมโทนให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับเป็นสีดำด้านนะครับทรงฟันเฟืองแบบนี้นะครับแล้วก็คันนี้มีการยก2นิ้วนะครับเปลี่ยนปีกนกนะครับเป็นของออปชั่นนะครับแล้วก็ใส่ลูกหมากกันโคลงด้วยนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กกับยางก็ถูกเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นยาง AT นะครับเป็นของ d i s e n t i นะครับ ใส่คู่กับแม็กของ A Vampire นะครับเป็นลายกั้นวายดำแดงโอ้ต้องบอกว่าพอใส่กับชุดนี้แล้วเนี่ย พอดูไกลๆนะครับก็จะสวยงามเข้ากับตัวรถนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ มีใส่แร็คหลังคากับชุด ถาดสัมภาระ นะครับเป็นของ Hammer นะตัวนี้ก็จะมีไฟด้วยนะนี่ เป็น LED bar นะครับแล้วก็สปอตไลท์ด้านข้างก็มีให้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า คุม เวลาเราเข้าป่าลุยนะครับนี่ก็ไฟคุมทั้งหมดเลยนะครับสว่างทุกด้านนะครับ ตัวรถนะครับคันนี้ติดฟิล์มเซรามิกลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้นะอยากได้เท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็ที่เห็นอยู่ก็จะติด 80% นะครับ ด้านหน้า 60% นะครับมีติดกันสาดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดนะครับใส่เบ้ากระมือเปิดนะครับสีดำด้านแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์กราฟิกนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นรูป ม้านะครับสีแดง นี่แล้วก็จะมีตัวหนึ่งนะครับบันไดนะครับ บันไดข้าง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นบันไดข้างเหล็กนะครับแล้วก็จะมีไฟด้วยนี่ มีไฟแบบนี้นะครับเป็นของ TWI นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ กันชน roll bar เหล็กของ Outlander นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ทรง ตัวท็อปของเขานะครับ จะมี ไฟถอย ไฟเบรกนะครับ อยู่ด้านบนให้ด้วยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่า ทุกอย่างที่ติดตั้งที่อุปกรณ์ที่ติดตั้งเนี่ยสามารถใช้งานได้จริง ๆ นะครับ ไม่ได้ติดหลอกนะ อันนี้ติดใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวตะแกรงสัมภาระหรือว่าตัวของ roll bar เหล็กนะครับ ไฟท้ายถูกเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นไฟท้าย LED นะครับ แล้วก็ มีครอบไฟท้ายนะครับ เพิ่มเติมมานะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายสีดำ แล้วก็มีอักษร FORD นะครับ สีดำตัดขอบแดงนะครับ แล้วก็อะคริลิก Ranger สีแดงนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องมาให้ด้วยสำหรับตัว XLS นะครับ แล้วก็เราเปลี่ยนชุดกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะครับ มีหูลาก 2 ฝั่ง แล้วก็ตัว ตุ้มบอลลากสำหรับต่อลากเรือได้ด้วยนะครับ ก็บอกว่าถ้าใครสนใจนะครับรถ XLS นะครับ หรือว่ารถ Ford รุ่นไหนก็แล้วแต่และอยากแต่งแบบนี้นะครับ ก็สามารถ คุยกันได้นะครับ สามารถสอบถามได้นะรายละเอียดนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 086 323 2518 นะครับ หรือ add ID Line ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้ไปฝาก รถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ